สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนเก่าทุกคนแล้วก็เพื่อนใหม่นะคะ วันนี้คิดถึงเพื่อนๆค่ะ ก็เลยเอาตำถั่วมาฝากนะคะ หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงสบายดีนะคะ อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะ ช่วงนี้มันมีธุระมากมายค่ะ หาคอนเทนต์ไม่เจอค่ะ ก็เลยไปปลดปล่อยใน TikTok นะคะ ถ้าใครอยากติดตามก็ตามนี้ชื่อนี้เลยค่ะปิยนุชชินคำนะปิยนุชมากวายตามได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ต้องใช้คอนเทนต์อะไรมากมายนะคะ ก็เอาตำถั่วมาฝากเพื่อนๆนะคะ ก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะคะ รอให้ทุกอย่างมันก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ ตอนนี้ก็รอทำเรื่องขายบงขายบ้านอะไรเนี่ยนะคะ พอเสร็จแล้วก็จะมาทำ YouTube ต่อต่อนะคะ คิดถึงทุกคนขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ คิดทำสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการจ้ะอย่าทิ้งกันไปไหนนะคะตำถั่วใส่มะกอกด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ใกล้จะจบแล้วค่ะเนาะการที่เรามันไม่ได้ภาษาเนี่ยมันก็จะลำบากนะคะ แล้วจะมานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ว่าชีวิตดิฉันการที่อยู่คนเดียว มันลำบากแค่ไหนกับการที่เราไม่ได้ภาษานะคะ เราต้องมาเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเนาะน่าทานไหมคะ โอเคค่ะ ก็แวะมาทักทายเพื่อนๆนะคะ แล้วจะกลับมานะคะ